เอาล่ะกั๊ปป๋มสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับ หลังจากที่พระเอกนะครับผมได้เข้าปะทะกับกลุ่มทหารที่จะเข้ามาทำร้ายองค์หญิงของเมืองเฉียนวู ซึ่งหัวหน้าทหารที่มีนามว่าเฉียน นั้นก็ได้บอกกับองค์หญิงนะครับผมว่าเจ้าน่ะมีระดับพลังอยู่แค่โลกวิญญาณเจ็ดยอมจำนนซะจะดีกว่า ซึ่งองค์หญิงก็ได้เตือนพระเอกนะครับว่า อาวุธของไอ้เจ้าหมอนี่ คืออาวุธราชันระดับ5ของราชวงศ์อีกด้วย ถ้าเกิดว่าพวกเรายอมแพ้ พวกมันก็อาจจะไว้ชีวิตก็ได้ ซึ่งพระเอกก็ได้ทำการใช้วิชาฝ่ามือวิญญาณนะครับ เพื่อจัดการกับหัวหน้าทหารลงได้แบบสบายๆ ซึ่งองค์หญิงนั้นก็ถึงกับยืนอึ้ง และเหล่าทหารนะครับก็ได้บอกว่าแม่ทัพเฉียนนั้นเป็นถึงลูกศิษย์ของท่านหลอดฉี แต่ทว่าเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับชายปริศนาผู้นี้มันเป็นใครกันแน่ และพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้บอกกับองค์หญิงไปว่าหลอดฉีที่ว่านั้นเขาเป็นใครกันแน่ องค์หญิงจึงตอบ เขาเป็นปรมาจารย์ที่ทำงานกับท่านพ่อของข้า และในคืนนี้ก็จะมีงานเลี้ยง ซึ่งหลอดฉีก็จะเดินทางมาที่งานเลี้ยงด้วย ซึ่งพระเอกก็เลยบอกไปนะครับผมว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ช่วยข้าได้เยอะเลย จะได้ไม่ต้องไปลำบากตามหาตัวเจ้านั่น ให้มันยุ่งยาก และเดี๋ยวข้าจะช่วยพาเจ้าไปยังที่นั่นเอง และไปจัดการกับปัญหาทั้งหมดนี้ องค์หญิงจึงได้บอกว่าซูชิงหยุน นี่เจ้าจะเอาอย่างนั้นจริงหรือ เขานั้นเป็นถึงปรมาจารย์หยินหยาง พวกเราจะต้องตายแน่ๆ จากนั้นนะครับผมฉากก็จะตัดมาที่การประชุมของเจ้าเมืองเฉียนวู ซึ่งพวกเขาก็กำลังคุยกันว่าที่สำนักดาบหวังเจียนนั้น ได้ทำการแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ ที่มีชื่อว่าหลิวหยุน ไอ้เจ้าหมอนั่นไม่น่าจะแข็งแกร่งมากพอที่จะเป็นเจ้าสำนักได้ ดูเหมือนกับว่าสำนักดาบในตอนนี้จะสูญเสียความเชื่อมั่นไปอย่างมาก ซึ่งคนพวกนี้นะครับผมก็กำลังวางแผนเพื่อโจมตีสำนักดาบเพื่อเข้ายึดอำนาจ และทันใดนั้น พระเอกก็ได้บุกมาถึงที่นี่ ซึ่งองค์หญิงก็ได้บอกไปว่าพวกเจ้านะมาทำร้ายพ่อของข้า แถมทำการเข้ายึดอำนาจ และยังวางแผนที่จะไปทำลายสำนักอื่นอีก พวกเจ้านั้นก็ไม่ต่างจากพวกสัตว์เดรัจฉานหรอก ที่มีจิตใจต่ำช้าเป็นอย่างมาก และจากนั้นชายที่ชื่อเฉียนชีก็ได้ทำการบุกเข้ามา เพื่อเข้าโจมตีในทันทีนะครับ และบอกองค์หญิงอีกว่า จะพูดอะไรก็ให้ระวังปากของเจ้าเอาไว้ด้วย ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปว่าใช้วิชาย่องเบาเพื่อเข้ามาโจมตีผู้หญิงอย่างนั้นหรือตลกดีเหมือนกันนี่ ซึ่งเมื่อเฉียนชีนะครับได้เห็นดาบของพระเอก เขานั้นก็ถึงกับตกใจและพูดว่าดาบเล่มนั้นนี่อย่าบอกนะว่าเจ้าก็คือหลิวหยุนปรมาจารย์ดาบแห่งสำนักหวังเจียน พระเอกจึงตอบว่าเข้าใจเร็วดีเหมือนกันนี่ ถือว่าไม่เร็วเลยทีเดียว ซึ่งองค์หญิงนะครับก็ถึงกับเขิน เมื่อได้รู้ว่าพระเอกนั้นก็คือปรมาจารย์ผู้โด่งดัง และเฉียนชีก็ได้พูดต่อว่าในฐานะที่เจ้านั้นเป็นเจ้าสำนัก แต่ก็ยังบุกมาที่นี่ เจ้าไม่คิดหรือยังไงกันว่าจะพาปัญหากลับไปสู่สำนักของเจ้า และทันใดนั้น พระเอกก็ได้ทำการผลักองค์หญิงให้ออกไปจากรัศมีการโจมตีของชายผู้หนึ่งนะครับ ที่จู่ๆก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งพระเอกก็ได้เรียกเขาด้วยชื่อหยุนชิงเซีย แห่งสำนักสวรรค์รุ่งอรุณ ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผมก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าคนพวกนี้มีจุดประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือการโจมตีสำนักดาบ และครอบครอง 18 ราชวงศ์ ซึ่งหยุนชิงเซียก็ได้ทำการระเบิดพลังออกมา และประกาศว่าหลิวหยุนเจ้านั้นก็ไม่ต่างอะไรกับแมงเม่าที่บินเข้ากองไฟด้วยวิชาลับบวกกับผนึกวิญญาณที่ข้าได้ซ่อนไว้ณที่แห่งนี้ มันจะช่วยข้าขุดหลุมฝังศพเจ้าได้ยังไงล่ะ และมันจะช่วยข้าสยบความหยิ่งยโส ของเจ้าได้อย่างแน่นอน และทันใดนั้น พวกตัวลายนะครับก็ถึงกับพูดว่า นั่นมันอะไรกันน่ะ และพวกเขาก็ได้พบกับอสูรนาคาที่พระเอกได้อัญเชิญออกมานั่นเอง ซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้บอกไปว่าข้าน่ะได้กลิ่นอายของผนึกวิญญาณอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว และอสูรของข้ามันก็ชอบกินผนึกวิญญาณซะด้วย และเฉียนเชียวก็ได้ทำการออกคำสั่งให้พวกลูกน้องจัดการกับงูยักษ์ของพระเอก ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าอสูรนาคาเอ๋ยจงมอบพลังมาที่ข้าผู้นี้ด้วย และพระเอกนั้นก็ได้ทำการใช้สุดยอดวิชาดาบท่าไม้ตายขั้นเทพ จัดการกับพวกทหารจนล่วงลงไปกองนะครับ เฉียนเชียวก็เลยคิดในใจว่าช่างเป็นวิชาดาบที่สุดยอดอะไรเช่นนี้กัน ซึ่งหยุนชิงเซียก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับผม รวมไปถึงเชียนเชียว เขาก็ได้คิดในใจว่าถึงวิชาดาบของเจ้านี่นั้นจะแข็งแกร่ง แต่ทว่าระดับพลังของข้านั้นก็มีมากกว่า แถมข้านั้นยังมีอาวุธราชันระดับ7อีกด้วย มันจะช่วยปกป้องข้าให้พ้นจากวิชาของเจ้านั่นได้ และถ้าข้าร่วมมือกับเจ้าหยุนชิงเซียแล้วล่ะก็ พวกเราต้องทำได้แน่ ซึ่งพระเอกก็ได้ทำการเรียกอาวุธราชันออกมา และใช้สุดยอดวิชาดาบเพื่อเข้าโจมตี ซึ่งวิชานี้นะครับก็มีชื่อวิชาว่าหมื่นช้างสารถล่มสวรรค์ ซึ่งเฉียนเชียวที่โดนวิชาเข้าไป ก็ถึงกับร่วงลงไปกอง จนชุดเกราะราชันนั้นก็ถึงกับแตกกระจาย ส่วนทางด้านของหยุนชิงเซียก็โดนวิชาของพระเอกโจมตีเข้าไปเต็มๆ และได้พ่ายแพ้อย่างราบคาบไปอีกคน ซึ่งพระเอกก็ได้พูดคุยกับคนที่ชื่อเฉียนฮานว่าพวกพ้องของเจ้านั้นได้พ่ายแพ้ไปหมดแล้ว แล้วทำไมเจ้าถึงยังไม่ยอมจำนนอีก หินฮานจึงได้หัวเราะออกมา และก็บอกว่ายอมจำนนให้กับเจ้างั้นหรือ ข้าน่ะยอมรับเลยว่าเจ้านั้นแข็งแกร่งจริงๆ และมีพลังมากพอที่จะเป็นเจ้าสำนักได้ แต่ทว่าเจ้านั้นก็ไม่ต่างอะไรจากคนขี้ขลาดที่บังอาจมายึดอำนาจไปจากเจ้าสำนักคนก่อน แถม 18 ราชวงศ์ก็จะไม่มีวันยอมรับเจ้าอย่างแน่นอน พระเอกจึงบอกไปนะครับว่าดูเหมือนกับว่าสำนักทองคำและสำนักสวรรค์รุ่งอรุณจะคอยให้ท้ายกับเจ้าอยู่งั้นสิ เจ้าถึงได้ไม่เกรงกลัว แค่ข้ากวัดแกว่งดาบก็สามารถสังหารเจ้าได้แล้วนะ และเจ้าก็จะได้ไปเยือนยมโลกแล้ว แต่ก็เอาเถอะเพื่อไม่ให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้ ข้าจะพอแค่นี้ก็แล้วกัน และ 18 ราชวงศ์เองก็จะได้ไม่วุ่นวายด้วย และข้าจะขอเตือนเจ้าเอาไว้สักอย่างหนึ่ง ว่าถึงพวกเจ้านั้นจะมีอำนาจเพียงใด ก็อย่าได้ใช้มันอย่างได้ใจให้มากนัก จากนั้นพระเอกก็ได้พบว่าคาถาปีศาจที่เขาได้มานั้น มันกำลังปล่อยเปลวเพลิงจำนวนมากออกมานะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับองค์หญิงว่าให้ออกเดินทางไปที่สำนักหวังเจียน แล้วอยู่ที่นั่นนางก็จะปลอดภัย และจากนั้น 10 วันต่อมานะครับ พระเอกก็ได้มาแจ้งข่าวว่าในตอนนี้เมืองเฉียนวู สำนักทองคำและสำนักสวรรค์ได้ทำการร่วมมือกัน โดยมีจุดประสงค์คือทำให้สำนักพวกเราแตกหักกับ 18 ราชวงศ์ และที่ทำไปก็เพื่อจะทดสอบความสามารถของพวกเรานั่นเอง จากนั้นก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งรีบมาแจ้งข่าวด่วนว่าแย่แล้วท่านอาจารย์ ตอนนี้ 18 ราชวงศ์จู่ๆก็ถูกอสูรโจมตีเป็นจำนวนมากอีกด้วย และพวกมันก็ได้ทำการออกอาละวาด พระเอกจึงได้ถามไปนะครับว่าอสูรงั้นหรือ แล้วราชวงศ์ไหนล่ะที่ถูกโจมตี ลูกศิษย์จึงตอบว่าถูกราชวงศ์เลย จำนวนของพวกมันนั้นมีเยอะแยะมาก และแผ่ขยายกองทัพออกไปโจมตีทุกที่ พระเอกจึงได้ตอบว่า ในตอนนี้ 18 ราชวงศ์หลักกำลังตกอยู่ในอันตราย พวกเราจะต้องไปช่วยพวกเขา และแสดงให้เห็นว่าสำนักของพวกเรานั้นมีดีเช่นไรบ้าง และถ้าเป็นไปได้ พวกเจ้าจงต่อสู้แค่กับเจ้าพวกอสูรก็พอ ส่วนสำนักทองคำและสำนักสวรรค์ข้าจะเป็นคนจัดการเอง และยูก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันของงานประลอง 6 สำนักหลักนั้น มีชื่อว่าหลิวเซียงด้วย พระเอกจึงตอบถูกต้องแล้ว หลิวเซียงนั้นก็เดินทางมาร่วมงานประลองด้วย และตอนนี้นางก็ถูกจับตัวไปอยู่ที่เมืองหิมะ และพระเอกก็บอกว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อพานางกลับมาให้ได้ และจากนั้นนะครับ ฉากก็จะตัดมาที่กาววังเยือกแข็ง ซึ่งหยีเฉียนฮานและนางเอกนะครับผมก็กำลังประลองฝีมือตามคำสั่งของผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งพลังของนางเอกในตอนนี้ก็แข็งแกร่งมากพอนะครับ ที่จะสามารถต่อสู้กับศิษย์พี่ได้อย่างสูสี และอาจารย์ก็ได้บอกว่าวันนี้พอได้แล้ว พวกเจ้าทั้งสองทำได้ดีมาก ซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำการแช่แข็งนางเอกไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้นางอาละวาด ซึ่งนางเอกนั้นก็เรียกได้ว่าต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากนะครับ และจากนั้นหยีเฉียนฮานนางก็นึกถึงตอนที่พระเอกได้ช่วยเหลือชีวิตของนางไว้ และนางเนี่ยนะครับก็ได้ตกหลุมรักพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อย นางจึงได้คิดว่าเวลานี้แหละคือโอกาสที่ข้าจะได้ตอบแทนบุญคุณ และหากหลิวเซียงนั้นเป็นคนรักของพระเอก นางก็ไม่อยากที่จะให้หลิวเซียงต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ หยีเฉียนฮาน จึงถามอาจารย์ไปว่าพอจะมีทางไหนหรือเปล่าที่จะปล่อยตัวหลิวเซียงไป เพราะข้าไม่อยากเห็นนางต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว อาจารย์จึงถามนะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากัน ดูเหมือนกับว่าเจ้าจะไม่ใช่คนเดิมที่ข้าเคยรู้จักเลย ซึ่งอาการแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าเจ้าได้ตกหลุมรักผู้ชายอยู่ใช่หรือเปล่า เขาขอให้เจ้ามาช่วยหลิวเซียงงั้นสิ เจ้าอย่าคิดว่าข้าจะตามเกมของหมอนั่นไม่ทัน และกฎของที่นี่ ก็คือห้ามคบหากับผู้ชายไม่ใช่หรือไง หรือว่าเจ้าจะลืมไปแล้วว่าหากฝ่าฝืนกฎจะต้องถูกลงโทษเช่นไรบ้าง ซึ่งหยีเฉียนฮานก็พยายามจะโกหก แต่ทว่าอาจารย์เนี่ยก็เป็นคนที่ฉลาดนะครับ แล้วก็จับพิรุธได้ และกำลังจะใช้วิชาเพื่อโจมตีไปที่ทะเลปราณหยีเฉียนฮานเนี่ยนะครับ จึงได้ทำการกระโดดหนีออกมาได้ทัน และอาจารย์ก็ได้ทำการใช้ฝ่ามือมาน้ำแข็งเข้ามาโจมตีในทันที และอาจารย์ก็ได้ทำการปล่อยความเย็น เพื่อเข้าโจมตีใส่ทะเลปราณของหยีเชียนฮานนะครับผม เพื่อเป็นการลงโทษ แล้วก็บอกอีกว่าจงอย่าได้ลืมว่าหลิวเซียงนั้นสำคัญต่อพวกเรามากมายขนาดไหน ข้าได้ตามหาสายเลือดหายากเช่นนางมานับร้อยปีแล้ว จงอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปอีกล่ะ ครั้งนี้ ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน เห็นแก่ความดีที่เจ้าเคยทำไว้ก็แล้วกัน และเจ้าก็จงออกเดินทางไปทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วง และอย่าทำให้ข้าผิดหวัง ซึ่งหยีเฉียนฮานก็ได้ร้องไห้ออกมา และคิดในใจนะครับว่าหลิวหยุนข้าต้องขอโทษด้วย ที่ไม่สามารถชดใช้บุญคุณที่เจ้าช่วยชีวิตข้าเอาไว้ได้ แต่ข้าขอสัญญาว่าสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนบุญคุณของเจ้าให้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับผม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินในสิ่งที่หยีเฉียนฮานพูด แต่ทว่าพระเอกก็สัมผัสได้นะครับว่าได้เกิดเรื่องร้ายอะไรบางอย่างขึ้น ที่ไหนสักที่หนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไป และพระเอกก็ได้แต่หวังว่านางเอกนั้นจะยังปลอดภัยดี จากนั้นพระเอกและเหล่าลูกศิษย์ก็ได้ออกเดินทางมาถึงที่เมืองเฉียนเฟิง เมืองแห่งเมฆสีม่วง ซึ่งที่แห่งนี้นะครับ ก็ถูกอสูรโจมตีอย่างหนัก ซึ่งพวกชาวบ้านก็กำลังคุยกันนะครับว่าแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเรานั้นได้ถูกอสูรพังลงแล้ว ดูเหมือนพวกเราจะสิ้นหวังแล้วละ และทันใดนั้น พระเอกนะครับผมก็ได้ทำการใช้วิชาดาบเข้ามาโจมตีใส่พวกอสูรจนชาวบ้านนะครับก็ถึงกับดีใจมากๆ และคิดในใจว่าพวกเรานั้นปลอดภัยแล้ว ซึ่งเสี่ยวหูก็ได้ถามกับเราชาวเมืองว่าเกิดเรื่องวุ่นวายมากมายเช่นนี้ แล้วจักรพรรดิของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนกันล่ะ และชายคนหนึ่งนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่า แล้วพวกเจ้าล่ะเป็นใครกัน เสี่ยวหูนั้นจึงตอบ ข้าคือคนจากสำนักดาบหวังเจียน และมาที่นี่ก็เพื่อขออำนาจในการดูแลเมืองแห่งนี้ ชายปริศนาจึงได้พูดต่อนะครับว่า ก็ตอนที่พวกอสูรมันบุกเข้ามานั้น จักรพรรดิของพวกเราก็ถูกสังหารไปแล้ว และตอนนี้ข้าก็คือรักษาการที่มีอำนาจสูงสุด ถ้าเจ้าอยากได้อะไร ก็ต้องมีสิ่งของมาแลกเปลี่ยนด้วยถึงจะถูก ซึ่งเสี่ยวหูนั้นก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าข้าเกรงว่าชายผู้นี้น่าจะแค่กระหายเงิน และต้องการที่จะฉวยโอกาสจากความโกลาหล และเสี่ยวหูกับชายลึกลับนะครับ จึงได้ทำการประลองฝีมือกัน ซึ่งเสี่ยวหูเนี่ยนะครับ เขานั้นก็เป็นถึงลูกศิษย์ของพระเอก เขาจึงได้ทำการแสดงวิชาลับ เรียกดาบมาโจมตี และชายแปลกหน้านั้นก็ทำได้แต่วิ่งหนี ซึ่งพวกทหารก็ได้ถามนะครับว่า นี่เจ้าจะทำร้ายพวกข้าด้วยหรือเปล่าเนี่ย เสี่ยวหูจึงตอบว่าสำนักดาบหวังเจี้ยนมายังที่แห่งนี้เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่เพื่อเข่นฆ่า ซึ่งเหล่าทหารนะครับก็ต่างพากันเฮ ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้คิดในใจว่า ในตอนที่ข้าโตเป็นผู้ใหญ่ก็เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน และดูเหมือนกับว่าผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บล้มตายนั้นมีจำนวนไม่น้อย แต่ถ้าหากข้าสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้แล้วล่ะก็สำนักหวังเจี้ยนก็จะเป็นพันธมิตรกับ 18 ราชวงศ์อย่างจริงแท้แน่นอน ซึ่งพระเอกก็ได้ฝากให้เสี่ยวหูได้ดูแลที่แห่งนี้แทนเขาด้วยนะครับ ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ทำการออกเดินทางต่อไปที่เมืองจูซิง หนึ่งใน 18 ราชวงศ์ ซึ่งพระเอกก็ได้เจอกับชายคนหนึ่ง ซึ่งกำลังขี่ม้ามาชนพระเอก แล้วเขาก็ได้บอกว่าหลีกทางไปซะ เดี๋ยวก็ชนซะเลยนี่ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อม้ามันชนพระเอกนั้น มันก็ถึงกับล้มคว่ำ และชาวเมืองก็คุยกันว่า พระเอกนั้นจะต้องแย่แน่ๆ ที่ไม่ยอมหลีกทางให้กับชายผู้นี้ และชายหัวชมพูก็ได้บอกนะครับว่าน้อยแน่แก รู้หรือเปล่าว่าข้าผู้นี้เป็นใคร พ่อของข้านั้นมีชื่อว่าหยุนชิงตวน และเป็นหลอดของเมืองแห่งนี้ด้วย และแม่ของข้าก็คือท่านโล่หยิน พระเอกจึงตอบกลับไปนะครับว่าเป็นเช่นนั้นเองหรือ และชายหัวชมพูก็หัวเราะออกมา และเขาก็ยังบอกอีกว่าเป็นยังไงล่ะ ถึงกับกลัวเลยล่ะสิ เจ้าน่าจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน และทันใดนั้น แม่ของชายหัวชมพูนะครับ ก็ได้ตามมาที่นี่ และทำการกล่าวขอโทษพระเอกที่ลูกชายนั้นไปทำตัวไม่ดี และพวกเขาก็เรียกพระเอกด้วยชื่อปรมาจารย์หลิวหยุน นั่นจึงทำให้เราชาวเมืองรู้ได้ทันทีนะครับว่าพระเอกนั้นก็คือเจ้าสำนักหวังเจียนนั่นเอง ซึ่งเหล่าชาวเมืองก็ถึงกับอึ้งนะครับ แล้วก็บอกว่าชายหัวชมพูนั้นมีชื่อว่าตวนเฟิง และเขาก็ชอบรังแกผู้คนอยู่เป็นประจำ และพวกเขาก็ขอให้พระเอกลงโทษตวนเฟิง พระเอกจึงตอบว่าเจ้าเห็นหรือเปล่าว่าสิ่งที่ชาวเมืองต้องการทำกับเจ้านั้นมันมากมายขนาดไหน คนเช่นเจ้านั้นสมควรถูกลงโทษ ซึ่งพระเอกนะครับก็ไม่ได้กะว่าจะลงมือสังหารตวนเฟิงจริงๆ แต่ทว่าทันใดนั้นพ่อของตวนเฟิงก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีเพื่อปกป้องลูกชาย และจากนั้นทั้งสองคนก็ทำการซัดกันอย่างดุเดือด ซึ่งพระเอกนั้น ก็เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ และทำการซัดพ่อของตวนเฟิงจนถึงกับลอยติดกำแพง ซึ่งเมื่อเหล่าชาวเมืองได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพระเอก พระเอกนะครับผมจึงได้รับความเคารพและชื่อเสียงของเขานั้นก็ได้กระจายไป ยังเมืองหลวงต่างๆ ซึ่งเรื่องราวของเรื่องดาบวิญญาณราชันตอนนี้ก็มีออกมาแค่นี้นะครับผม ซึ่งเรื่องราวเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ากำลังสนุกเข้มข้นมากๆ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันจบแค่นี้นะครับผม แต่ถ้าว่ามันก็มีให้สปอยแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ทำได้แค่รอตอนใหม่ออกมานะครับ แล้วผมก็จะมาสปอยให้ แต่ถ้ามีตอนใหม่ออกมาแล้ว ผมก็จะมาทยอยสปอยให้เรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ จนจบซีซั่นที่ 4 เลย และสำหรับสปอยเรื่องต่อไปนะครับผม คุณผู้ชมอยากให้ผมสปอยเรื่องไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กัน และผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม